ไปครับ มื้อนี้ก็สิพาหาใส่เบ็ดเหยื่อปูครับผมส่งหัวค่ำเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม ขาดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมีเบียร์เก็ดแล้วครับนี่ คันคุณหน้าขาดแล้วครับ ไปครับ พายุเขากะดูแลสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาคนอีสานรับเต็มๆครับ ทั่วประเทศนั่นแหละครับ พี่น้องเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าป๋าอย่าถิ่มกันครับผม ส่งแต่กำลังใจให้กันและกันครับอุบลราชธานีก็รับเต็มๆครับผมน้ำท่วมหลายพื้นที่กันครับ นี่ก็ กับเบ็ดครับผม เดี๋ยวแรงๆถ้าบ่มีการผิดพลาดฝนบ่ตกผมก็สิพาไต่เขียดครับ มาเสียบลองเบิ่งปลากำลังบาน้ำ ไต่จักโตสองโตพอได้ติดหมอติดไหเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เจ้าของหน้าเพิ่นอนุญาตแต่ว่าล่ะ
หมอครับ
เออบัสกะเกียวเอาโลด ใส่นี่บ่จักไม้หนึ่งนี่แม่ เป็นตะคือได้แล้วเนาะจักไม้หนึ่ง
เอาแม่ เพชรเลยครับเพชรเลย
อ่ะถือถือกล่องให้นะบัสันถือกล่องให้นะ มาใส่เพิ่นนี่นะครับถือกล่องให้ สวัสดีครับผมรีวิวชีวิตติดดินครับผมกับลุงอุบลครับนี่ครับมื้อนี้ใส่เบ็ดกับเหยื่อปูใส่หมองนี่ครับใส่กวนเพิ่น ใส่กวนหมองเพิ่นมาเกี่ยวหญ้า
อืม
หาครับช่วงหัวค่ำถ้าฝนบ่มาอีกเนาะ ปกติ ผ้าพี่ผ้าน้อง ไต่เขียดครับ นี่ครับพี่น้องเหยื่ออีปูเฮา เกาะข้างๆคือเก่าครับ เห็นบ่ครับชัดเจนบ่ครับ นี่ครับ หาครับพี่น้องหลังแรกแหกหมานครับผม ถ่ายเบ็ดไม้ครับ ถ่ายเบ็ดไม้ เห็นเพิ่นเกี่ยวหญ้าก็ใส่เพิ่นน้ำเลยครับผมมือกล่อง
อืม
บ่เป็นไผอื่นไกลครับพี่น้องนี่แหละครับหมอแหวงครับผู้ที่ว่า อันมือใหญ่ตอนนั่นครับ เติบเติบเพิ่นนะครับพี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังครับเพิ่นก็สิจมในใจ นำมาครับพี่น้อง พูดครับ กอดกิเมกมาแล้ว อู้น้ำขึ้นสูงคักบัด อู้ปลาแล่น อู้หุ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่ดีสักหลังมึง เนาะพี่น้องเนาะตรงนี้เนาะ แต่แกง หลังเบิ่งเหยื่ออีปูเฮามื้อแลงไต่เขียดหน่อยลองเบิ่งมื้อแลง ครับ ครับ กัดคุณหน้าน้ำท่วมบ่ ใส่ลงไป ใส่ลงไปจากหลัง จะ กินเพิ่มตามๆนี่ครับเด็ด มือกล่องเฮานี่บ่ต้องพูดถึงครับผมเทป ไปครับเดี๋ยวผมสิย่างไปใส่ขั้นนี่เบิ่งน้ำท่วมเพิ่นคู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาละบ่เพิ่นคู่นี่
บอครับ
น้ำท่วมเพิ่นคู่ อื้อเดี๋ยวเขาลาดจริงเนาะ
อู้ตกใจระเบิดเขา
เอาปลาคอใหญ่อยู่นี่ หยาเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นต้นเขาเด้อ ปลาครับ เดี๋ยวปลาคอใหญ่อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ น้ำแตกแกงครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ร้อยไปเบิ้ง ยืนถ่ายอยู่นี่ก็ได้ครับผมเอาเอาวิวงามๆครับที่ฝากน้องเบิ้ง สุดยอดครับพี่น้อง เรือปลาคอใหญ่ตัดมานี่ เบิ่งดีบ่จากหลัง อ๋อเอาพุ่นนะ หาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมือกล่องหลายๆนะครับเด้อ หาอยู่หากินร่วนกันไป เดี๋ยวจะหน้าห้องร้ายล่ะ ใส่นี่บ่เหอจะก่อเหอ น้ำเลือกกินมันเชียนี่ เพื่อนปลาคอใหญ่เกยตื่นมานี่ บ่แน่เด้เนาะ หาเบิ่ง เดี๋ยวนี้จะกอบัง ปานไปเบิดให้ ดึงใส่เลย นี่ เอาตัวนี้หน่อยพอดีคำก็นะมันว่า เออเออ <laughs> นี่ กระลั่นตีได้พี่น้องเหยื่อปูนี่เดี๋ยวมื้อแรงสิลองมึงเหยื่อเขียดครับเขียดที่หน้า เขียดหมูนี่มีอยู่แต่ว่าก็ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะครับพี่น้องสายเพิ่นเรียกเขาแล้วครับ เดี๋ยวพอกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะสิมานมาหมานครับผมขอบคุณครับขอบคุณ สวัสดีครับพี่น้องครับ กูทุกคนครับผม มื้อเช้านี่ผมบ่ได้ลงมายามนะครับเมื่อคืนก็บ่ได้ลงมายามครับผม มายามนำกันตอนบ่ายสองครับเหยื่อปูเฮา คือเก่าฝนห่ำครับแล้วก็มีภารกิจด่วนเขา ไปครับพี่น้องดุนดุน ยามยามนำกันครับเมื่อคืน บ่ได้มาครับมา เช้านี้เอ้ยบ่ายๆนี่ สิมีโตพอได้อัน ติดหมอติดไหบ่ครับ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งครับหมานบ่หมานไปครับลุ้นนำกัน เหยื่อปูเฮาน้ำก็เริ่มอยู่โตเริ่มลงแน่ อืมปูขึ้นก็เขาพี่น้อง เป็นเรื่องปกติครับเอาลงครับขึ้นเฮาก็เอาลง ขึ้นเฮาก็เอาลงแต่งใหม่ สิครับ เบ็ดโกงของโหน่งหมานเด้อพี่น้อง หมานนะครับ หมานแล้วนี่ครับแต้มแรกเข้า แต้มแรกเข้าครับ หมานแล้วพี่น้อง นานยังเหลือครับยังเหลือโตครับ เอาครับเอาปลาขึ้นมาก่อน เบ็ดโกงของโหน่งอืด อู้อู้อู้ อู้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  นี่อยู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 ่ ขอบินเถอะเนาะเอาเอ้ยอยู่อยู่แต้มแรกครับพี่น้อง อืมใครอยู่ครับยังเหลือโตอยู่ครับ อ่า เดี๋ยวเขาแงงเพิ่นยังมาเป็นของเงาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาครับพี่น้องแต้มแรกครับถือว่าปลอดภัยครับพี่น้อง การหาอยู่หากินธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ มีมือใดมือบอ เหยื่อปูเฮาทำงานครับ ถือว่าแต้มแรก แต้มแรกมากแล้วพี่น้องเมื่อคืนบ่ได้ลงมายาม มื้อเช้าก็บ่ได้ลงมายามครับมีภารกิจเร่งด่วน เดี๋ยวเบิ่งปูหน่อยก่อน มีอะไรอยู่ด้วย นี่ครับพี่น้องเขียวน้ำคุณหน้าน้ำท่วมนี่เลยครับ อุ้ยอุ้ยอย่าเดียนอย่าเดียน นี่ครับพี่น้องเหยื่อปูเฮา บ่ต้องหายากเลยครับพี่น้องน้ำท่วมพันคูหน้านี่ครับ เสียบทิมไปเลย ค่อยๆครับปูตัวหน่อยหาพี่น้องเหยื่อเด็ดเนาะ มันหมานอีกเด้อ ใส่ไปคือเก่าครับ ผิวๆน้ำเด้อพี่น้องเด้อผิวๆน้ำไปครับพี่น้องไปดุนน้ำกันดังต่อไปครับผมไป เป็นไม้ ไม้เฮาครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง ตอนใส่โขงมาตั้งปีผมบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง ไม้ไม้เฮา โอ้ เอาแล้วพี่น้องยุบหยาบยุบหยาบตัวหนาครับ เบ็ดกงของน้อง อันนี้จอนเนื้อลงก่อนครับนี่ อู้พี่น้องนี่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  วางอุปกรณ์ก่อนครับ นี่พี่น้อง นี่นี่ อยู่บ่นอ ดินตุ่มนึกพี่น้องมังหัน อ่าพี่น้องพี่น้อง ขอสาวเบิ่งตัวปลาก่อน อยู่บ่อยู่ อยู่ไหม อยู่พี่น้องอยู่ โอ้งามเลยพี่น้องตานี่ แต้มงามเลยครับ โอ้ยพี่น้องกอบินแท้เนาะ แต้มงามเลยครับพี่น้องตัวนี้ เต็มกำอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเอาเข่าทุ่งแยงก่อนพี่น้องเอาเข่าทุ่งแยงก่อน <laughs> เอาเข่าทุ่งแยงก่อนจะเป็นของเฮาครับ เข่าทุ่งแยงก่อน บ่ทันได้เข่าทุ่งแยงโอ้ย บ่ทันได้เข่าทุ่งแยงอีก ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าเป็นของเฮา เนี่ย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  ใจเย็นๆใจเย็นๆ เต็มกำพูดูได้พี่น้องตัวนี้ จะไปดุนอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ว้าย ออกทุ่งแยงเรียบร้อยเป็นของเฮาครับแต้มสอง ลมก็กำลังอวยเด้อพี่น้องเด้อ ลมก็กำลังอวย มาแล้วครับนักเด้งมาแล้ว ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงพี่น้องนักเด้งมาแล้ว ใส่เบ็ดถิ่นไปก่อน โอ้ยมันหมานมันหมานพี่น้อง มันหมานแบบนี้ครับ หมานนะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้อง ว้าย นักเด้งมาแล้ว อ่ะครับพี่น้องดุนน้ำกันต่อไปครับนี่ครับลูกไส้ แน่ๆเฮงๆขึ้นมาขึ้นมา ไปครับไม้ไม้เฮาทำงานดีแต่เนาะพี่น้อง ฟังทุกบุญสงสัยป่ามันดึงเบ็ดนะครับแต่ก็ยังมีใส่ที่ใหม่อยู่ แต่งครับพี่น้อง ให้ป่าผมเห็นเหงื่อ นี่ครับโอเคครับ เหลือครับพี่น้องเนี่ย โอ้ยมันหมาน ของแต้มนะอู้ยเหงื่อ เหงื่อเขินนะพี่น้องยับลงครับ โอเคครับพี่น้อง ไปดุนไปดุนน้ำกันฟังทุกปุ่นครับไปพี่เฮงไป ไปครับพี่น้อง มาเด้อ เบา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  เหลือครับพี่น้องนี่ปูเฮา เอา ลูกไส้ เอาเอาเอาแล้วเฮงเฮง นี่แต้มสามแต้มสาม <laughs> เอาแล้วเฮงเฮง นี่ครับพี่น้องแต้มสามครับพี่น้องแต้มสาม มาแล้วครับนี่ครับตัวปลาเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนพี่น้อง มาก่อนพี่น้องมาก่อน แต้มสาม เออ อุ้ยเด็ดขอมือพี่น้อง แต้มสามครับพี่น้องแต้มสาม ยังก็ปลอดภัย โอเคครับพี่น้อง เขาทุ่งแยงนะครับปลด แต้มสามเฮา เนื้อปู ที่เด็ดครับ อ่ะใส่ไปก่อนครับลูกไส้กระเด็นน้ำพอเด็นน้ำ เด็ดก้อมือได้พี่น้องมันใส่อยู่บ่เขาครับ อ่าครับแต้มสามเฮามัน อุ้ยลมไว้ละ ขึ้นมาขึ้นมาเฮงๆขึ้นมาขึ้นมาแน่แน่แน่ สามแต้ม ยังเหลือครับพี่น้อง ยังเหลือครับ ปูลงก่อนพี่น้อง สามแต้มอุ่นใจแล้วพี่น้อง สามแต้ม สามแต้มห้องอุ่นใจแล้วครับ อ่ะครับ ปูเขินครับนี่ เอาลงครับ ไปครับพี่น้อง ดุนๆน้ำกันครับ ทายเบิ่งเป็นบางส่วงบางตอนนะพี่น้องเนาะ ยาวได้พี่น้องก็สิว่าโอ้ขานเบิ่งก็สิว่า อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อกับบรรยากาศทงไฮทงหน้าเฮาเช่นเคย ยังเหลือครับพี่น้องอ่าครับดุนๆน้ำกันครับ ไป ขึ้นมาขึ้นมา สามแต้มมือเก่าครับพี่น้องใส่น้ำมันพรมหนึ่งเสียเด้อพี่น้องเด้อ ปลาย่ำเทียงเทียงเวบายครับ ยังเหลือครับ เอ้าเฮงหลังนี่หมูบหมูบ หมูบเลยพี่น้อง หมูบครับหมูบ หลัง เบิ่งโตก่อนพี่น้อง ตัวใหญ่บ่ เบิ่งโตก่อนพี่น้อง อ่าพี่น้องยังอยู่อยู่ครับ หมูบหมูบครับพี่น้องนี่นี่นี่เบ็ดครับนี่ อ่ะครับขอเบิ่งโตก่อนพี่น้อง ขอวางอุปกรณ์ก่อน วางอุปกรณ์ก่อน สวยสวยงามสวยงามสวยงามแต้มสี่ สวยงามแต้มสี่ แต้มสี่ครับพี่น้องแต้มสี่ พอหมันได้เฮงมื้อนี้ แต้มสี่ขนาดไม่ยำสวงบ๊ายบาย แต้มสี่เลยพี่น้อง อ่าครับถือว่าหมานครับ นี่ครับพี่น้องจ้าจ้าได้ครับ อู้ตะวันเหย้าเนี่ยนะพี่น้อง เหย้าเนี่ยนะ โอเคครับพี่น้อง ลงถุงแยงถือว่าเป็นของเฮาครับ ลงถุงแยงถือว่าเป็นของเฮาครับพี่น้องแต้มซี่ครับใส่เหยื่อไปก่อน นี่ครับพี่น้อง การก้อยเหยื่อเฮาขางขางๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เหยื่อปูหน่อย บ่มีผิดหวังครับพี่น้อง โอเคอย่าขึ้นไปลงไปลงไปมามามาขึ้นมา ไอ้ปลามันกินเบ็ดปลาจะตื่น ปลามันจะตื่นลูก อ่ะครับพี่น้องสี่แต้มครับเง่าไปครับพี่น้องไปครับดุนน้ำกันพี่น้องยามแล้วแล้วครับ สี่แต้มครับผม มีแต่ตัวงามเลยครับใส่สวยๆอ่าครับไปสรุปยอดน้ำกัน สายกับสายลุยครับ <laughs> อ่าครับพี่น้อง แดดออกร่มอวยแน่แหละครับปลากำลังกินเบ็ด ไปครับสรุปยอดน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้อง สี่แต้มครับบางหัน อ่า นี่ครับมันมานตัวนั้นเต็มกำเลยพี่น้องนั่น เต็มกำเลยครับ อยู่ทงอยู่หน้าเนาะพี่น้องเนาะพูนครับสนามหาอยู่หากินเฮามันสิอึดครับ นี่ครับผมสี่แต้มครับผมสำหรับรอบนี้ครับ ขึ้นบ่ได้ไปยามครับเสาร์ก็บ่ได้ไปยามครับไม่ยามสวงบ่ายสองครับก็ยังหมานอยู่คือเก่าครับผมก็ มีโตขาดปากตัวรุดไปก็มีอยู่ครับผมพอสมควรครับ อากาศกำลังดีครับปลากินเบ็ดไข่อยู่ครับมันอยู่เบ็ดไหนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้งามเลยครับเต็มกำปูรูเลยพี่น้องเอ้ย ครับผมออมปนแกงปิ้งเผา เดี๋ยวตะเสียดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับเทียบเป็นกำลังต้มอยู่ครับนี่ ต้มกินเดี๋ยวก็สิออกไปการไปงานครับผมอ่าครับโอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ขอบคุณทุกยอดซับยอด วิวทุกคอมเมนต์ครับผมสำหรับเขามาหาสองรีวิวชีวิตติดดินครับ ลุงอุบลกะบ่มีหยังตอบแทนครับผมมีแต่สีเอาปนเอาแกงนี่ครับไปส่งพี่ส่งน้องซาแน่กะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ด้วยภาระหน้าที่การงานกะ มีแน่อยู่ครับผมวางก็คือเขาไปหากันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ